พี่น้องเอ๋ย ประเพณีพี่น้องไทยลาวทุกท้องที่มีฮีตคองสองฝั่งกำคือดามดังกัน บุญนอเขาว่านั้นได้ปั้นแต่งนั้นมา สืบฮอยตาว่าคอยย้ายเป้าหมายอันเดียวได้ หวังอุทิศผลให้ผู้ตายไปตกยาก เฮากะหากบ่ฮู้ผู้ตายนั้นไปอยู่ไส อาจเป็นเปรตยากไร้ไห้จมบ่มีกิน ผลบุญทานและศีลแม่นบ่มีเป็นต้น หากเพิ่นหนีออกพ้นเหล่าอบาย สาธุท่านในวัฏฏะสงสาร เฮาบ่อาจยังรู้ ตานั้นส่องบ่เห็น บุญและบาปบ่แม่นของลองเล่น เป็นผลจากการกระทำ คือรับกรรมเกิดจากผลคู่สู่คนบ่หนีได้ เปตญาติพระเจ้าพิมพิสารแม่นมีให้ ฟังเอาเด้อเป็นตัวอย่าง บาปเขามีได้สร้างไว้นานแล้วผ่านมา เผาโรงทานก่อนหน้ากินก่อนภิกษุสงฆ์ จึงไปตกลงนรกพ้นอบายบ่ทันได้ พ้นนรกยังนำใช้กินของทานเป็นเหตุ กลายเป็นเปรตอีกซ้ำจึงทำให้หอดหิว ส่งเสียงโหยหวีดวิว หิวหิวอยู่คำเดียว เหลียวหาบุญกะบ่เห็นสิอิ่มเป็นเย็นได้ มาส่งเสียงฮ้องไห้แม่นได้ฟังกะหวาดหวั่น เอาเหตุการณ์ในเทื่อนั้นทูลถามท่านศาสดา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่านั่นคือญาติแต่หนหลัง เขารอยังส่วนบุญอุทิศผลไปให้ หลังจากสร้างวัดได้เวฬุวันป่าไม้ไผ่ ถวายผลบ่เพื่อให้เขาบ่ได้ส่วนบุญ จึงมีเสียงฮ้องบุญ ให้เครื่องกุลเห็นประจักษ์ จงตระหนักในบุญแล้วส่งผลให้เขาด้วย พระเจ้าพิมพิสารอุทิศทานผลช่วย ส่วนบุญเอ๋ยนั่นคือว่าผลเกิดขึ้นทันตา เขาพ้นทุกข์นั้นได้บ่หิวให้พอทาน เพราะฉะนั้นเฮาทุกท่านมีญาติมิตรคือกัน ขึ้นสวรรค์ตกนรกบ่ส่องหาเห็นได้ จึงอาศัยในเรื่องนี้ประเพณีจึงมีต่อ เดือนเก้าดับจังห่อข้าวประดับประดินนี้จึงมีไว้ให้สืบสาน เพ็ญเดือน 10 ทุกหมู่บ้านห่อข้าวสากอุทิศผล เปตชนผู้โหยหิวสิได้กินบุญนั้น ของไผมันจังกินได้ คันตายไปเป็นเปรตมีขอบเขตอยู่แล้วบุญนั้นบาปก็ตาม ฉะนั้นเพิ่นจึงห้ามบ่ทำบาปมันมีผล เฮาทุกคนจึงทำบุญเพื่อตนเอาไว้ การรอคอยผู้อื่นให้ทำบุญเอาผลฝาก หากแม่นเขาบ่ได้สิหิวให้เวทนา เป็นต้นว่าเปตญาติพิมพิสารทรมานกับกันบ่นับปีเป็นได้การร่ำไห้โหยหาแสนลำบากความอดอยากถ้าลูกเต้าเขากะส่วนอีลูกบางคนนั่นที่บ่เบิ่งเพิ่นสองตามีประเพณีเพิ่นทำบุญบ่สนใจพ่อน้อยพ่อแม่คอยก็คอยแล้วพ่อแม่คอยก็คอยแล้วคอยหลายก็ได้เป่าลูกชาวบ้านเพิ่นแต่งบุญห่อเขาเตรียมไว้อย่างดีลูกผู้ที่บ่จักบาปจักบุญตอบแทนคุณบ่ฮู้ดียิ่งถูกมีไปหน้าบุญบ่รักษาแล้วบ่มี หยังนำเพิ่นความเจริญบ่เกิดได้บุญบ่ได้ซอยสู้การทำบุญผู้บ่ฮู้มันบ่ยากหลายวิธีเจตนามี ทำบุญก็ส่งผลกันได้ปลูกต้นไม้ถมถนนหลุมบ่อก่อสะพานข้ามห้วยของน้ำเปียกปอนสร้างศาลาพักหอนขุดน้ำบ่อก่อเจดีย์ผลบุญมีคือกันวันคืนมีผลได้คนโบราณพาทำไว้ฮีต12ของ14เอาไว้เพื่อผู้ที่ยังบ่หูหอมทางพอเขาประดับดินพอเขาสากนั้นบ้างให้เขายึดทำกันมาหมู่เพิ่นพาทำบุญกะห่วมทำนำเขาบ้างซื้อว่าบุญไผสิสร้างยามใดบ่ได้ว่าผลนั้นมีทุกเวลาคนโบราณท่านได้พาทำไว้เพื่อทุกคนเห็นเปรตพระเจ้าพิมพิสารเป็นต้นยังได้รับผลทานบุญมีการแบ่งปันอุทิศผลกันได้ก็อาศัยตรงนี้ประเพณี จึงได้ก่อบุญห่อเข้าจึงเกิดขึ้นมีได้ต่อมาเดือนเก้าดับเดือนสิบเพ่งเป็นอันว่าคือเดือนเปตพีกรรมทุกคนทำกันมาแล้วรักษาของไว้เพื่อผู้ตายหากเพิ่นได้ตกระกำลำบากจงฝากบุญห่อเขาเอาให้แก่ลูกหลานอันคนตายแม่นคือคนย้ายบ้านพัดพากันนี้โดยบ่มีเวลาเห็นหน้าตากันได้คอยทั้งไป หากเห็นหน้าลูกหลานมาสิโดดใส่สวมกอดกันห้องให้พอใจนั้นห่วงหาผู้ตายไป ได้คอยท่าลูกหลานส่งผลบุญก็ลงทุนรอคอยดังเดียวกันนั่นเห็นบุญอันอุทิศให้ก็ดีใจคือเห็นญาติจึงบ่อาจยับยั้งดีใจไว้บ่ไหว มีแต่อวยพรให้ลูกหลานอยู่เป็นสุขให้อยู่ดีกินดีบ่ให้มีภัยทุกข์พ่อแม่อวยพรให้หากลูกหลานผู้บ่ได้ทำบุญให้จักเพื่อโอ้ยเขานั่นปล่อยเขาสาบแช่งทุกเมื่อพออดอยากยากให้หวยให้อยู่บ่เศร้า ถ้าสิเว้านรกเปรตอสุรกายเขาทั้งหลายเป็นสัตว์โลกวิญญาณอบายนั้นกินอาหารบ่ได้ปั้นเคี้ยวกืนได้ติดต่อที่กินผ่านลำคอมีสัตว์เดรัจฉานมนุษย์นั้นพากันเคี้ยวแล้วกืนความปิติจิตชื่นเอิบอิ่มเป็นกำลังฉันทายังผลบุญลูกหลานที่ทำไว้สัตว์วิญญาณกินใช้ผลกรรมนั้นตั้งหากกืนทางปากบ่ได้แต่กินใช้ส่วนบุญห่อเขานั้นบ่ได้กินทั้งดุนโดยบ่ผ่านการถวายทรงทั้งหลายบ่ได้ฉันบ่เกิดบุญแก่เขาได้วางไว้บนต้นไม้ท่านหมดกากินกายาผลบุญเกิดขึ้นมาสัตว์นรกเปรตนั้นจังสิได้ส่วนท่านและจิตเท่าทุกท่านหากอุทิศถึงไผก็เป็นไปตามจิตเจตนาตรงนั้นเข้าใจกันจังสี่เปตพีมีผลไงความเข้าใจถูกต้องตามเรื่องศาสนาเปตญาติพระเจ้าพิมพิสารเป็นอันว่าผลท่านวัดเวฬุวันอุทิศผลแบ่งปันพอท่านไปให้เขารับได้จึงพ้นกรรมความเป็นเปรตอาศัยเหตุเรื่องนี้มีมาเว้า ให้ท่านฟัง คนเฮา ไทยเฮา